ถ้าเรามองในเชิงกิมมิกนะผมคิดว่า มันมีอยู่ ตัวเลขหนึ่งเป็นตัวเลขที่ ที่น่าสนใจโดยเฉพาะใครที่คิด ในเชิงแบบโหราศาสตร์การเมืองนะคือเลขสี่ เลขสี่ทางการเมืองของปีหกแปดนะน่าสนใจ ในเชิงของวาระทางการเมือง อ่าที่เกี่ยวข้องกับเลขสี่นะ เอาตั้งแต่เรื่อง MOU สี่สิบสี่ ก็ได้ <laughs> MOU สี่สิบสี่ นี่เรื่องหนึ่งเลยนะ เรื่องของชั้นสิบสี่ อ่าอันนี้จะเป็นเรื่องที่เป็นประเด็นที่ที่มีเป็นได้ทั้งชนวนและฉนวนอย่างที่ว่า
อืม
อ่ามีเรื่อง สี่สิบสี่ สสปชน สี่สิบสี่ สสของพรรคประชาชน
<laughs> เลขสี่มาจริงๆด้วย
<laughs> ที่ที่อยู่ในขั้นตอนของปปช เอาอีกสี่หนึ่งก็ได้ คุณยิ่งลักษณ์จะกลับไทยเดือนเมษา
กลับบ้าน เดือนสี่ด้วย <laughs>
ก็คือเดือนสี่ <laughs> อันเนี้ยคือโอเคมันอาจจะไม่เกี่ยวอะไรในเชิงโหราศาสตร์แค่แค่ยกขึ้นมาเฉยแต่ผมมองว่าสี่ประเด็นเนี่ย <coughs> มันเป็นสี่ประเด็นที่ มีโอกาส ทำให้สถานการณ์การเมืองเนี่ยร้อนแรงขึ้นมา
อืม
ซึ่ง บางเรื่องเนี่ย มันจะกระทบ คือไม่ใช่กับกระทบเฉพาะในสถานการณ์การเมืองทั่วไปกระทบกับ การเปลี่ยนแปลง ภายในพรรค อย่างกรณีของ สี่สิบสี่ สสของพรรคประชาชนอันนี้ผม ผมว่าเป็นประเด็นใหญ่ ของปีนี้นะ
ครับ
<coughs> เพราะมัน คือถ้าสมมติสมมติว่าเกิดมีการตัดสินภายในภายในปีนี้นะ อ่า โอเคจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างอย่างไงเนี่ยเดี๋ยวดูอีกทีแต่ผมคิดว่า อ่าถ้ามองในข้อดีก็ พรรคเนี่ยก็มีโอกาสในการเตรียมเตรียมการมากขึ้น
ครับ
เพราะ ถ้ายังไม่มีการยุบสภาหรือไปกันอยู่จนครบวาระอย่างที่ว่านะอย่างน้อยเวลาที่เหลืออีก ก็ร่วมสองปีนะ
อืม
สมมติตัดสินกันภายในปีนี้นะแล้วก็สมมุติว่าเขาโดนนะอันนี้ยังยังไม่ ยังไม่พูดถึงว่ามันไม่มันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะโดนเลย
ครับ
อันเนี้ย มองใน worst case scenario คือเขายังมีโอกาสที่จะ เตรียมการปรับตัวรับกับสถานการณ์ที่มันเลวร้ายที่สุด
ครับ พี่เอี่ยวบอกว่าไม่ใช่เรื่องที่ควรจะโดนเลย แต่ คุยกับใครมาเนี่ย ทุกคนบอกเหมือนกันหมด โดนแน่ <laughs> พี่ พี่ถึกคิดว่ายังไงครับ ประเด็นนี้ คือโดนเนี่ย ผม ผมว่าโอกาสโดนก็มากกว่าไม่โดน ใช่ไหมครับ แต่คำถามคือจะโดนในปีนี้เลยไหม เพราะมันไม่มีกรอบ มาอะไรมากำหนดเลยว่าต้องเป็น
เวลา
เมื่อไหร่ยังไง
ประเด็นมันอยู่ที่ว่าโดนแล้วสังคมจะมีปฏิกิริยายังไง ใช่ไหมฮะถ้าบอกว่าโดนแล้วเฉยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ มันก็น่า น่าหดหู่อะ ใช่ไหมฮะเหมือนกับแบบว่าเราบอกว่าเอาพอพรรคพรรคก้าวไกลโดนยุบมันก็เหมือนกับว่า เออ จำเป็นต้องยักไหล่แล้วไปต่อแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็สูญเสียบุคลากรอย่างคุณพิธาอย่างคุณชัยธวัฒน์ไปอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ สุดท้ายแล้วก็คือถ้ามันโดนอีกรอบหนึ่งเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า เอ่อพรรคประชาชนเนี่ยมันก็จะแทบจะไม่เหลือแกนนำ
อืม
โอเคเราไม่ได้บอกเราไม่ได้ดูแคลนว่าแกนนำที่เหลือมันยังมันยังมีคนที่เดินเดินพรรคต่อได้ยังมีคนที่ทำอะไรได้แต่ว่า ผมคิดว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ คนเนี่ยจะรู้สึกหมดความหวังหรือเปล่า
อืม
แล้วคุณหมดความหวังแล้วถ้าคุณไปรอแค่การเลือกตั้งเจ็ดสิบหรือเปล่า แล้วพอรอเลือกตั้งเจ็ดสิบคุณก็จะพบว่ามันมัน พรรคมันจะยิ่งสูญเสียแบบคล้ายๆกับว่าหาคนไม่ได้เว้นแต่ว่าคุณไปเชิญคนใหม่แบบแบบซึ่งในสังคมไทยก็หายากนะ ไปเชิญคนใหม่ซึ่งมันโอ้โหดูดาวเด่นดาวฤกษ์อะไรต่างๆนี่แบบว่ามัน ห้า ห้าคนเจ็ดคนมันเป็นแกนนำพรรคอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
อะไรมันก็ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ จะทำได้ง่ายๆใช่ไหมฮะคือผมคิดว่าถ้าเรามองในมุมเนี้ยมันต้องมองว่า ทุกคนมองว่าสถานการณ์มันนิ่งตรงที่ว่าจะไป จะไปเปลี่ยนกันอีกทีตอนเลือกตั้งเจ็ดสิบ
ครับ
ซึ่งแน่นอนพรรคประชาชนก็ต้องพูดอย่างนั้น แต่ผมคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็คือว่า เรามองว่า อำนาจหลักของฝ่ายอนุรักษ์นิยมใช่ไหมฮะ ค้ำออกมาอนุญาตให้รัฐบาลเพื่อไทย อยู่ในแบบนี้นะแต่มันก็จะมีกระแสของความไม่พอใจความโกรธความอะไรต่างๆเยอะมากซึ่งมาจากหลายฝ่ายตั้งแต่พวกเหลืองนกหวีดใช่ไหมซึ่งแบบไม่ต้องมี ไม่มีเหตุผลไม่มีสาระอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ เล่นเรื่อง รักชาติชาตินิยม MOU สี่สิบสี่ อะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหม ไปจนถึงคนที่แบบคนที่ต่อสู้เรื่องประชาธิปไตยมาแล้วเป็นส้มแล้วก็รู้สึกไม่พอใจว่า อันเนี้ยมันไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองต้องการ
ครับ
แล้วถ้ามันเกิดขึ้นว่า เอ่อถ้ามันมีการตัดสิทธิ์สี่สิบสี่สสแล้วคุณจะไปยังไง ใช่ไหมคุณจะไปยังไงคุณจะแบบว่าจะยอมไปสู่กติกาเลือกตั้งเจ็ดสิบแบบนั้นเลยเหรอหรือว่า เอ่อก็ไม่ได้บอกว่าไปเชียร์รัฐประหารนะแต่หมายถึงว่าคนคนจำนวนมากก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ไม่เอารัฐประหารแต่มันก็ผมก็คิดว่าสังคมมันจะไปสู่จุดที่ เหมือนกับในด้านหนึ่งคนก็ไม่พอใจรัฐบาลเพื่อไทย อีกด้านแล้ว รัฐบาลเพื่อไทยก็อาจจะไม่ได้สร้างผลงานได้อย่างที่ตัวเองคิดเศรษฐกิจก็อาจจะไม่ได้ดีอะไรนักหนาใช่ไหมแต่ว่าคนก็จะอยู่แบบนี้อยู่กันแบบทู่ซีกันไปอย่างเงี้ย
อืม
พออยู่กันไปทู่ซีแบบเนี้ยแล้วมาตัด มาตัดสิทธิ์สี่สี่สสพรรคพลังประชาชนอีก ความรู้สึกของของคนที่มันโกรธแล้วมันรู้สึกว่า เออมันควรจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างอ่ะมันยังอยู่นะ
อืม
มันยังอยู่นะ มันมันมันแน่นอนว่าไอการลงถนนหรือการอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นปัญหามาแล้วมันมันมันเกิดมาแล้วแต่มันเปลี่ยนอะไรไม่ได้ ผมคิดว่าไอเนี่ยทั้งหมดเนี่ย มันน่าจะสั่งสมไปสู่ความรู้สึกที่ว่าเฮ้ย มันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงซึ่งไม่ใช่แค่เลือกตั้งเจ็ดสิบนะ
ครับ
ผมไม่ได้บอกว่าโอ๊ยคุณต้องไปปฏิวัติอะไรแบบเนี้ยแต่ผมหมายความว่า
อืม
มันมันจะสั่งสมปัญหาของของคนที่รู้สึกว่าเฮ้ย มันอยู่มันอยู่ภายใต้กรอบที่ถูกตีไว้เนี่ยกรอบที่ถูกตีไว้นี่คือกรอบที่บอกว่าคุณต้อง เอ่อยอมรับรัฐบาลเพื่อไทยนะ เพราะรัฐบาลเพื่อไทยอย่างน้อยมันก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลทหารอย่างน้อยมันก็เป็นรัฐบาลพลเรือนที่มาจากเสียงข้างมากในสภามันมีความ
ชอบธรรมระดับหนึ่ง
มีฐานของความเป็นประชาธิปไตยระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันถูกมันถูกอะไรอ่ะ มันถูกบีบคั้นถูกอะไรหมดนะแทนที่จะแบบว่าจะเป็นการต่อสู้กันแฟร์ๆเสร็จแล้วพรรคประชาชนก็ไปโดนตัดสิทธิ์อีกถึงแม้ว่าไอ้การ ตัดสิทธิ์เนี้ยมันไม่ได้มาจากพรรคเพื่อไทยแต่มันมาจากผู้ที่ออกอนุญาตให้พรรคเพื่อไทยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ความกดดันเหล่านี้ มันอาจจะไม่ได้ปะทุทันทีแต่ผมคิดว่ามันมีอะไรที่มันเอ่อ มันพร้อมที่จะปะทุอยู่
ครับ อืม ซึ่งอันนี้ก็เป็น
เพราะฉะนั้นอันนี้คือความหมายผมก็คือว่า ถ้าฝ่าย อนุรักษ์นิยมเขาคิดให้ดีนะ เขาก็ควรจะปล่อยให้พรรคประชาชนสู้กันอย่างแฟร์ๆกับเพื่อไทยในปีเจ็ดสิบ
ครับ แต่ว่าที่ผ่านมาเขาก็ไม่ได้คิดแบบนี้
ใช่
คือ
เออ
คือผมคิดว่าใช่เหมือนที่พูดนั่นแหละคือ คือเขาผมคิดว่าเขาเขาเข้าใจนะว่า ในที่สุดเนี่ย คนคนส่วนใหญ่ตอนเนี้ย ยอมรับที่จะสู้ในกติกาคือทุกคนน่ะรู้ว่าโอเคเรื่องการลงถนนเนี่ย มันเป็นจริงๆมันก็เป็นสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญนะนะอยู่ในกรอบของกฎหมายคุณก็แสดงออกได้นะแต่ว่า ความกังวล เกี่ยวกับการที่ในที่สุดมันจะ ถูกอะไรบางอย่างแทรกซ้อน แล้วมันจะทำให้สถานการณ์บานปลายจนเกินกว่าจะควบคุม ดังนั้น ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขายัง ยังมีความอดทน รอ
ครับ
คือคือไอ้ภูเขาไฟเนี่ยมันต้องสะสมพลัง มันระเบิดไปตอนครั้งหนึ่งเมื่อปีหกสามนะ ปีหกสาม หกสี่เนี่ย หลังจากนั้นที่เราเห็นมันสถานการณ์มัน เหมือนเหมือนซาลงไปดาวลงไปนี่นะเหมือนกับทุกคนท้อไปหมดแล้วเนี่ยผมคิดว่า มันก็คล้ายๆกับภูเขาไฟคือมันเป็นช่วงของการ สะสมพลัง
สะสมพลัง รอปะทุ
อ่าไม่มันไม่ได้หมายความว่า ไฟนั้นมันมอดไปแล้วมันไม่ใช่นะไฟนั้นมันมันคุกรุ่นอยู่
ครับ
แล้วมันสะสมพลังของมัน เมื่อถึงเวลาหนึ่งซึ่งภูเขาไฟมันคาดการณ์ไม่ได้ แต่อย่างน้อยการเมืองไทยถ้าเดินไปตามกติกาเนี่ย เราคาดการเวลาได้ไง ว่า
อืม
ถ้าเราเดินไปตามกติกาต่อให้เป็นกติกาที่มันไม่เป็นธรรมหรือว่าคิดว่ามันไม่แฟร์สำหรับ หลักการประชาธิปไตยก็จริงเนี่ย เวลาอีกแค่สองปีกว่าเนี่ยผมคิดว่าความอดทนเนี่ยเพื่อจะระเบิดอีกครั้งหนึ่งในปี เจ็ดสิบเนี่ยมัน มันเป็นไปได้ สมมติถ้าเขาโดนอะไรอย่างที่ว่านะคือ
ครับ
คือคนเรานะมันถูกกระทำซ้ำๆซ้ำๆเนี่ย แล้วเขาไม่ได้ไม่ได้หืออือให้มันจนเกิดความโกลาหลวุ่นวายไม่ได้หมายความว่าเขายอมจำนน
อืม
มันสะสมอยู่ก็เหมือนที่พูดเรื่องภูเขาไฟ ไม่งั้น เก้าปีของคุณประยุทธ์มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่จนถึงขนาดพรรคก้าวไกลชนะเลือกตั้งอันดับหนึ่งได้ยังไง
ครับ
โดยที่ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้เงินด้วยเป็นพรรคเดียวที่ทุกคนยอมรับว่า ไม่ได้ใช้เงิน
ผมผม
อันนั้นเขาเพราะความสะสมพลังที่เขาพร้อมที่จะแสดงออกว่าเอ้ยเขาไม่พอใจกับ สิ่งที่ผ่านมานะ